รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติ มาเยี่ยมเยียนบ้านขามหมู่ที่ 8 ในครั้งนี้
เดือนหน้าเนี่ยนะวันนี้ก็เดือนวันสุดท้ายของเดือนนี้ใช่ไหมในเดือนหน้ามันก็จะมีการจัดเท่าที่ผมอ่านสรุปเนี่ยที่นี่ก็จะมีจุดเด่นเรื่องการใช้8 กอนะซึ่งผมดูแล้วเนี่ยเราก็ใช้ทุกกอเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับ ท่านผู้
และส่วนหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องน้ำขังส่งกลิ่นเหม็นนะครับ การเกิดขึ้นนะครับมีการร้องเรียนการเกิดขึ้น
เป็นการแสดงแกวมอครับซึ่งเป็นการแสดงของชาวไทยกวยที่ ครับวันนี้ ให้ท่านผู้ทรงคุณวุฒิจากสสสและสื่อมวลชนได้
ของคุ้มจันเจริญ ก็มีฐานน้ำหมัก ที่ลดต้นบำรุงผลผลิตนะคะก็ช่วยลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ย เคมี สามารถที่จะเอาไปฉีดพ่นไอ้ ต้นข้าวได้
พี่โต้งพี่เลยพี่โต้งค่ะเดี๋ยวไปคุณคงพานะคะและต่อยอดค่ะ ก็จะมีคุณพี่จะซ้อนการสวนแถว แล้วก็คุณเจี๊ยบนะคะโอเคค่ะ พี่สุร
อันเริ่มเลยถั่วผู้ ถั่วเหลี่ยม
ใช้ไม่ได้ป่ะ
ถั่วพลู
ดูก็แล้วแต่
น้ำฟักข้าวมันจะเป็นสีอะไร
เพื่อที่จะให้สาวๆมาลงสำโรงหรือจะไปลงที่อื่น แล้วก็มีโบสถ์เพชรจากคุณเยอะครับช่วยกัน เก็บเมล็ดพันธุ์ครับเมล็ดพันธุ์ไม้ครับ แจกจ่ายคนในหมู่บ้านครับ เพราะว่าบางคนก็ ชอบตัดอย่างเดียวครับไม่ชอบปลูกเราก็เริ่มส่งเสริมการปลูกการขายกล้าไม้ให้คนนอกหมู่บ้านครับ พันธุ์ป่านะครับเราจะเบียดเบียนพันธุ์ที่อยู่ตามหมู่บ้านครับอย่าง
ไม่
ที่ผม
แล้วต้องหมักสักกี่วันกว่าจะเอาไปตักไปใช้ได้
อันนี้เพิ่งแบ่งกันมาครับ1 เดือนแล้วครับมาลงที่นี่อีก1 เดือนเป็น2 เดือนแล้วครับ ปุ๋ยบอกว่าถ้ายิ่งนานยิ่งดีครับ
แต่มันปลูกยากมันโตช้ามาก
อะไรเนี่ยยังไม่งอก
อันนี้ยางนา
ยางนา
ทำไมถึงเรียกว่านเสาหลง
ก็ชื่ออย่างนี้ครับบ้านเสาหลง
เขาแล้วเขาไว้ทำอะไร
ก็มีเขาทำ
หวานหรือว่าเปรี้ยว
เปิดบ่อยๆได้ครับ
พอมีรถเหยียบไก่บ่อยๆก็เลยต้องมีป้ายตรงนี้ไว้ครับ
ห้ามเหยียบไก่
ระวังไก่นะ
ระวังเหยียบลูกไก่
แล้วลองดูที่ป้าย